นิทานเรื่องลมกับดวงอาทิตย์ วันหนึ่งลมกับดวงอาทิตย์พูดคุยกันถึงความสามารถว่าใครเก่งกว่ากัน ทั้งสองท้าทายกันว่าหากใครสามารถทำให้เสื้อผ้าของนักเดินทางที่เดินผ่านมาหลุดออกจากร่างกายของเขาได้ก่อน ผู้นั้นจะเป็นผู้ชนะ แล้วลมก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนมันพัดลมที่แรงและหนาวเย็นออกมา แต่แทนที่นักเดินทางจะถอดเสื้อผ้าออก เขากลับดึงเสื้อให้มิดชิดกว่าเดิม เพราะความหนาวเย็น ดวงอาทิตย์จึงขอลองบ้าง เขาค่อยๆปล่อยแสงแดดอุ่นๆออกมาจนอากาศในบริเวณนั้นร้อนอบอ้าว จนนักเดินทางต้องถอดเสื้อคลุมออก และเมื่อมาถึงบ่อน้ำเขาก็ถอดเสื้อผ้าออกหมดเพื่อลงไปแช่น้ำคลายร้อน ในที่สุดดวงอาทิตย์จึงเป็นฝ่ายชนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำอะไรควรใช้เหตุผลมากกว่าใช้กำลัง พุทธภาษิตบุคคลพึงละความโกรธพึงเลิกถือตัวพึงก้าวล่วงสังโยชน์ทั้งปวง เพราะทุกข์ทั้งหลายย่อมไม่ติดตามผู้ไม่ข้องอยู่ในนามรูปไม่มีกังวลนั้น